สวัสดีครับ สวัสดีวันพุธที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เช้าแล้วเราก็มาหาอะไรรองท้องมาทานข้าวกันก่อนนะ วันนี้มีเมนูอะไรไปดูกัน ว้าว วันนี้กิน อ่า มาม่าแล้วกันเนาะ มาม่านะครับ มีใส่ปลากระป๋องนะครับ ใส่ผักบุ้งนะครับ เพิ่มคุณค่าทางอาหารนะครับ นี่เลย ยามเช้าเนาะ ก็อิ่มได้นะครับ แล้วก็จะมีผลไม้นี่เลย แตงโมของเรานะครับ ยังเหลืออยู่นะ นี่เลย มาครับ มาครับทุกคน มาเติมพลังยามเช้าด้วยกันนะ ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะครับ กินเพื่ออยู่นะครับ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน มาส่งกำลังใจนะครับ สู้ๆกันต่อไปนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ และ ขอเรียนเชิญนะครับ มาเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน มีอะไรก็นำมาแบ่งปันกัน ให้กำลังใจกัน แนะนำกันนะครับ สามัคคีคือพลัง ช่วยๆกันนะครับทุกคน มาสร้างรายได้กันนะ สวัสดีครับ